สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่นะครับ วันนี้มีงานแบรนด์ Surpass เข้ามาเติมสต็อกแล้วนะฮะ ครบไซส์นะครับ Surpass ครับ 16 ออนซ์ นะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 790 บาท ป้ายหนังแท้ นะครับ แต่ว่าล็อตใหม่นะฮะทางแบรนด์เขาไม่มีแถมกระเป๋านะครับ เพราะว่างานเขาบอกว่าครบปีแล้วไม่มีแถมนะครับ เนี่ยครับ กระดุมครับเป็นงานทองเหลืองนะฮะเป๊กหมุดเป็นงานทองเหลืองเหมือนกัน ขอบเอวครับเป็นงานปักผ้า 16 ออนซ์ สีเป็นงานสี dark blue นะครับ ผ้า 16 ออนซ์ fade ง่ายครับตัวนี้ เป็นงานริมแดงครับ เย็บลูกโซ่ทั้งตัว นะครับ โลโก้ทางแบรนด์เป็นงานปักด้ายสีเหลืองทองเนี่ยครับ สินค้าเข้ามาเติมแล้วนะครับ สนใจนะครับ กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลย ขอบคุณครับ